วันคล้ายวันเกิดของเรา
ท่านแม่
ราชโอรส
เป็นเวลานานที่ข้าพเจ้า
เสด็จมาหาหม่อมฉัน
ไม่ได้เจอท่านแม่เลย
แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน
น้ำนมทุกๆหยด ข้าพเจ้ายังจดจำใส่สมอง ถ้าไม่ได้น้ำนมของท่านแม่ ข้าพเจ้าคงไม่โตมาได้จนถึงป่านนี้ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านแม่ ขอให้ท่านแม่ อยู่เป็นร่มโพร่มไทร ให้ลูกไปนานๆนะท่านแม่นะ
ขอบใจนะจ๊ะที่ยังนึกถึงแม่นม
ข้าพเจ้าให้พวกนางสนมในกรมวังจัดเลี้ยงอาหารทุกๆคนประเดี๋ยวท่านแม่ต้องกินด้วยนะ
โอ้ นี่แม่ไม่ต้องทำกับข้าวเลยเหรอ
วันนี้ท่านแม่ไม่ต้องทำอะไรท่านแม่ยืนสวยๆนั่งสวยๆอย่างเดียว
คอยรับแขกคอยรับซองใช่ไหม
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะท่านแม่นะ
ขอบใจมากนะลูก
ข้าพเจ้าในคิดถึงคิดถึง
แม่รักลูกมากที่สุด
ในเมืองมันวุ่นวาย
แม่ ท่านแม่ผมข้ากลับมาแล้ว
สุขเจริญสุขเจริญสุข
แม่ครับ
ทั้งสอง
สุรสิงห์กลับมาแล้ว วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ ก็เลยมาร่วมงานวันเกิดของ คุณแม่นะครับ
กลับมาทันแล้วศึกสงครามเป็นอย่างไรบ้างลูก
ตอนนี้ศึกสงครามสงบลงแล้ว
พระองค์ท่านคงจะให้ลาพักแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแม่
แม่ดีใจเหลือเกินมาพร้อมหน้าพร้อมตา
ข้าก็ดีใจเช่นกันครับท่านแม่
นี่ตกใจหมดเธอนี่
แม่ รีบเลยลูก วันนี้มันเกิดแม่ใช่ไหม มาเป็นกระเป๋าเลย
นี่เป็นลิเกยังไงเนี่ยฉากนี้ไม่เหลือหน้าแล้วเนี่ยสีเนี่ย
โจ้ แค่ฉากทองจะให้ลิปสติกเหลืองก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว แม่ถึงฉันจะเป็นคนบ้าๆบอๆแบบเนี้ยแต่ฉันก็รู้กันแล้วเตสักวันนี้มันเกิดแม่นมฉันรู้นี่แม่เซ็ตเครื่องสำอางแม่
โอ้โห
ฉันซื้อมาให้แม่ไว้ใช้ นี่
ของพิมรี่พายหรือเปล่า
อ่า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 
แม่ไม่เอานะกล่องสุ่มอ่ะ
แม่รุ่นแม่ไม่ต้องสุ่มแล้วรุ่นแม่ต้องเจาะจงซื้อ
ท่านแม่ข้าพเจ้ายังไม่
เออ
สุ่มไม่ได้
รู้จักเลยนะเนี่ยกล่องสุ่มคืออะไรเนี่ย
โอ้แม่ดูทุกคืน
รองพื้นฉันซื้อมาให้เลยสิบอันเพราะว่าหน้าแม่บานขนาดนี้ต้องใช้เยอะ
นี่แกพูดหรือชมเนี่ย
ฉันชม
ว่าแม่กูเหรอเนี่ย
ฉันยกตัวอย่างไงหน้าแม่แบบนี้แม่
ติดไปเรื่องกันเนี่ย
แม่ไม่ต้องการแม่อยากได้รองเท้าลูก
แม่จะเอาไปกินเหรอ
ชูเบอรี่มึงนี่รองเท้าเพื่อสุขภาพ
อะไรวะชูรี่กูไม่รู้จัก
ก็ข้าก็ไม่รู้จัก
รองเท้าชูไง
รองเท้าโซฟาที่แบบเดินแล้ว
คันชู
ยี่ห้อชูอ่ะ
อ๋อเออแม่เอานี่ไปก่อนเอาคีไปก่อน กูไม่รู้จักอะไรวะ
พูดอะไร
นี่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 
ชูรี่ ใครใครมา
พาบาทจักรพงศ์ภูในไม่สามารถจะมาร่วม Happy Birthday สอนทองได้
เฮ้ย
birthday เฉย
Birthday กับคุณแม่ได้จึงมอบของมาให้พระค่ะ
อะไรอ่ะ
ไฟพระราชทาน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรตกใจอะไรพระองค์
ตีอะไรเด็ก
มีงานวันเกิด
ก็วันเกิดไงพระองค์ท่านสั่งมา
เออ ไฟ
เอาอะไรมาเนี่ย
เอาไฟมาให้ไฟเป็นไฟพระราชทานกับพระองค์
มันก็พูดเว้นวรรคสิฟังแล้วมันชอบกล
พอดีไฟในห้องมันจะดับ
อ๋อ หลอดไฟพระราชทาน
เออมันก็พูดไม่หมดเออ
มาแล้วเนี่ย
พูดไม่ถูก
แม่
มาแล้ว
วันนี้เป็นวันเกิดของแม่
นะ
เออเอ้ยทำไม่ได้
ฉันกับเรไร
โอ้โหแสบตาแล้วกัน อะไรเนี่ย
หุ้นหุ้นกันคนละครึ่งทองสิบบาท
โอ้ โอ้ยแสบตาแล้วกันท่านแม่อะไรเนี่ย
เหลืองมากเลยแม่
นี่สุรสงครามนี่ไปหาทองชิ้นเอกมาให้ท่านแม่เลยนะเนี่ย
โอ้
มันเปล่งแสงแล้วกันท่านแม่
สุดยอดเลยนะ
เหลืองมากเลยอะ
ทองกำลังแพงด้วย
แม่ฉันขอยืมจำนำก่อนได้ไหมอะ
หลายสามหมื่นกว่า
นี่ของวันเกิดท่านแม่เขา
วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ทุกคนมากันหมดแล้ว
มาแล้วว่ะ
แล้วลูกชายคนโปรดของแม่เจ้าแก้วอ่ะ ซื้ออะไรเป็นของขวัญให้กับแม่
อ๋อ คงจะไปเล่นบ้านเพื่อนเดี๋ยว
ได้กินเหล้าที่ไหนวะ
เอ้า
มาลูก
ไม่ได้กินเหล้าที่ไหนวะ
แล้วยังไม่ได้มาอวยพรแม่อีกเหรอ
นี่ยังมีคนเล่นอีกเหรอเนี่ย
โอ้โหนี่ไงี
ม คนสุดท้องเลี้ยงลูกหลงเพคะ
นี่ไงเจ้าของกินเหล้า
อ๋อเหรอ
ไม่ไปไหนเอาไม่
ยังตัวเล็กอยู่เลย
เดี๋ยวโตขึ้นต้องเอาไปฝากตัวกับข้าพเจ้านะ
ไว้ใจมันเปล่า
สกปรกจริงๆนะ
เหล้ามากเลยอะ
แม่
มันเหม็นเหล้ามึงมันไม่เหม็นมึง
แก้วกลับมาแล้วจ้ะแม่
เข้ามาสิลูก
แม่ ไม่อยู่บ้านแป๊บเดียว พาใครมาบ้านเยอะแยะนะแม่ฮะ
จำได้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไร
จำได้สิแม่ ถึงฉันจะเป็นคนขี้เหล้าเมายา แต่วันเกิดของแม่ของฉันทำไมฉันจะจำไม่ได้ แล้วฉันก็ไม่ได้มามือเปล่าด้วยนะแม่ มีของขวัญมาให้ด้วย
อะไร
อ่ะแม่
น้องมีของขวัญมาให้แม่ด้วยนะ
ถึงแม้จะเมาก็ยังจำได้นะ
เหรอเอาไว้สิแม่
ใจนะจ๊ะ
ค่อยๆแกะดูไม่ต้องรีบนะแม่
อ๋อมิดชิดเลย
นี่ฝ่าบาทให้ผมฉันทายนะ
อ่ะ
หม่อมฉันว่าตุ้มหูเพชร
ไม่ใช่ข้าพเจ้าว่าพระเลี่ยมทอง
อ่ะ
แต่เป็นกลมๆอาจจะใช่
แหวน
เปิดเลยดีกว่า นี่ถึงแม้จะเป็นคนเมายังจำวันเกิดท่านแม่ได้เขาเป็นคนที่ใช้ได้นะ
เนาะ จากเก็บเงิน
มันเก็บเงินซื้อให้แม่ก็ดีแล้วนะแม่ฉันดีใจกับแม่เหลือเกินเลยอ่ะ
ท่านแม่
แหมห่อซะหลายชั้นเลย
ดีใจอ่ะ
อะไรเนี่ย
ค่อยๆแกะดูเลยแม่ไม่ต้องรีบ
นี่มันสตางค์นี่ลูก เจ้าแก้ว
ว่ายังไงแม่
ที่ลูกเอาสตางค์มาให้แม่ห้าบาทมันหมายความว่ายังไงลูก
เอ้า นี่แม่ไม่รู้ความหมายหรือไงเนี่ยฮะ ก็แม่ไม่รู้ความหมายเนี่ยฉันบอกให้ก็ได้แม่ เงินเหรียญบาทที่ฉันให้กับแม่เนี่ย แกอาจจะมองว่าคุณค่าของมันเนี่ยน้อย ใช้สอยอะไรก็ไม่ได้ แต่แม่ เงินบาทนี้มีค่ามากกว่าที่แกคิดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันใดที่แกตาย ฉันจะเอาเงินยัดปากแกได้มีใช้ในยมโลกเลยแม่
แก้วแก้ว
เฮ้ยไปห้ามไว้ก่อนอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ใช่ ท่านแม่อย่าเสียใจนะ
เมื่อมองดูน้องชาย แล้วทำให้ใจ สลด
ท่านแม่อย่าเสียใจ
ทำให้กู เก็บกด ใจมันโคตร จะช้ำ ไอ้น้องชาย ใจชั่ว มึงหรือ ไม่กลัว บาปกรรม
ทำไม ก็กูมีแค่นี้
ทำอะไรพวกมึงเนี่ย
ท่านแม่อย่าเสียใจนะ
ไม่รู้จะดีจะชั่ว มาทำตัว ต่ำต้อย มาทำนิสัย ถอยถอย
เฮ้ย
ชีวิต จะคอยตกต่ำ
มึงพูดอะไร
ที่แม่เขา
ที่เรา
เคี่ยวเขาเข็น หวังให้ มึงเป็นคนดี แต่มึงไม่อยาก ย่ำยี ให้ใจแม่นี้ ชอบทำ พระคุณของแม่ ที่ราชรัก ชะไหน ไม่จดไม่จำ
พวกมึงไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาสอนกู
แก้ว มันจะเมามากเกินไปแล้วนะ
หัวใจเดือดจนแทบระอุเมื่อพี่มาดุ มาด่า แล้วยังมายืน เทศนา ฟังแล้วก็พัง คำ ถ้าหากไม่หยุด พูดจา จะต่อยให้น้อง ขมำ ไม่ต้องมายุ่งเว้ย
ไอ้แก้ว
อะไร
วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ แม้แต่องค์ราชโอรส ยังซื้อของขวัญมาให้แม่ มีคำอวยพรดีๆให้กับแม่ แต่มึงเป็นลูกที่แม่รักมากที่สุด เมื่อมึงไม่สร้างก็อย่าทำลาย งานนี้ไม่มีมึง ก็จัดกันได้ ไปซะ มึงเมาแล้วมึงไปซะไป
ไล่ว่ะ ฮะ กูรู้อยู่แล้ว ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีกูว่ามึงก็อยู่กันได้ แต่ว่าเฮ้ย มึงอย่าลืมนะ ว่าน้องในสายเลือดของมึงน่ะคือกูไม่ใช่ราชโอรส คำก็ราชโอรสสองคำก็ราชโอรส มึงไล่กูกูไปก็ได้ แต่จำเอาไว้แล้วกัน วันใดที่บ้านหลังนี้ไม่มีกู พวกมึงทุกคน อย่ามาเสียใจทีหลังกูแล้วกัน
แก้ว
มีอะไร พี่ฝากแม่ด้วย
วันนี้ข้าพเจ้าไม่ค่อยมีเวลา เอาไว้วันหลังข้าพเจ้าจะเดินทางมาหาเสด็จแม่